เวลาที่เราวิ่งนะครับ เท้ามันก็จะเป็นส่วนแรกที่รับแรงปะทะตอนที่วิ่งใช่ไหม สิ่งที่ใช้รองรับแรงกระแทกที่เท้าก็คือพวกกล้ามเนื้อฝ่าเท้า กล้ามเนื้อหน้าแข้ง กล้ามเนื้อน่อง ต้นขาสะโพก กล้ามเนื้ออะไรต่างๆ มากมายนั่นแหละครับ เวลาที่วิ่งอ่ะกล้ามเนื้อมันก็จะพอมีแรงปะทะเนี่ยกล้ามเนื้อมันก็จะยืดหดได้เหมือนสปริงนะครับ ก็เป็นเหมือนกับโช้คอัพอะโช้คอัพของรถเวลาที่รับแรงกระแทก แล้วก็พอจังหวะที่เราจะพุ่งตัวไปข้างหน้า กล้ามเนื้อมันก็จะเป็นเหมือนกับสปริงที่ดีดตัวให้ร่างกายเราพุ่งไปนะครับ การลงเท้าก็เลยมีความสำคัญดังนี้นะครับ ข้อที่1นะครับ การลงเท้าในแต่ละรูปแบบทั้งลงปลายเท้า ส้นเท้า กลางเท้านะครับ ความแตกต่างของมันก็เลยอยู่ที่การใช้งานกล้ามเนื้อที่มันถูกยึดเอาไว้กับพวกข้อเท้าหัวเข่าสะโพกนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าการลงเท้าที่ต่างกันน่ะ มันก็จะทำให้มัดกล้ามเนื้อต่างๆทำงานแบบหนักเบาไม่เท่ากันน่ะ แล้วก็จะเกิดความเสี่ยงที่จะบาดเจ็บหรือว่าความอ่อนล้าของกล้ามเนื้อมันก็แตกต่างกันไปตามการลงเท้านะครับ ข้อที่2นะครับ คุณอาจจะคิดว่าถ้าอย่างนั้นก็หาวิธีลงเท้าที่ทำให้กล้ามเนื้อกับ ข้อเท้าหัวเข่ามันบาดเจ็บน้อยที่สุดเอาวิธีนั้นเลยได้หรือเปล่านะครับ มันก็ตัดสินยากนะครับ ก็สรุปไม่ได้นะครับ จนมีคนเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นเรื่องของความถนัด แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ แต่ละวิธีการลงเท้าอ่ะมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ก็ต้องใช้วิจารณญาณกันเองนะครับ ข้อที่1นะครับ การลงปลายเท้า การลงปลายเท้ามันก็มีข้อดีก็คือข้อที่1นะครับ การลงปลายเท้ามันก็คือการที่เรายกส้นเท้าขึ้นมาใช่ไหม ก็ไอ้การยกส้นเท้าขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยทำให้ข้อเท้าอ่ะมีระยะยุบตัวได้ตอนที่อุ้งเท้ามันแตะพื้นนะครับ ก็จะช่วยให้ลดแรงกระแทกก่อนที่แรงกระแทกอ่ะมันจะไปถึงหัวเข่านะครับ ก็จะช่วยป้องกันการบาดเจ็บที่หัวเข่าได้นะครับ ข้อที่2นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพในการวิ่งได้สูงนะครับ พอข้อเท้ามันรับแรงกระแทกปุ๊บ มันก็สามารถดีดตัวไปข้างหน้าได้ทันทีเลยแบบไม่เสียเวลานะครับ ก็เลยทำให้เร่งความเร็วได้ดีนะครับ แล้วการที่เท้ามันสัมผัสพื้นน้อยอ่ะ สัมผัสพื้นแป๊บเดียว มันก็จะช่วยลดแรงเสียดทานนะครับ ทำให้ลดการสูญเสียความเฉื่อยในการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ส่วนข้อเสียนะครับ ข้อเสียก็คือว่า ทุกข้อดีที่มีเนี่ยมันไม่ใช่ของฟรีนะครับ เพราะว่าการที่เราใช้ ข้อเท้าเป็นตัวรับแรงกระแทกเนี่ย มันก็จะเป็นภาระให้กล้ามเนื้ออย่างมากนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ใช้รองรับแรงกระแทกตรงนี้ มันก็คือกล้ามเนื้อใช่ไหม กล้ามเนื้อมันก็คือกล้ามเนื้อที่ ฝ่าเท้านะครับ กล้ามเนื้อที่พวกข้อเท้า ซึ่งก็คือกล้ามเนื้อพวกนี้เนี่ย มันก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นกล้ามเนื้อที่มีขนาดเล็กนะครับ กล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับ อย่างเช่น ฝ่าเท้าของเราอ่ะ ก็มีกล้ามเนื้อถึง 31 มัดนะครับ มันเล็กจนเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วพวกเอ็น พวกพันผืดอะไรต่างๆนะครับ ส่วนกล้ามเนื้อหน้าแข้ง เอ็นร้อยหวาย น่อง แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ มันก็เป็นของเล็กๆทั้งหมดนะครับ กล้ามเนื้อมัดเล็กมันก็เหมือนกับสปริงอันเล็กนะครับ สปริงอันเล็กพอมันเจอแรงปะทะหนักๆเนี่ยมันก็เสียหายได้ง่ายๆใช่ไหม ดังนั้นการวิ่งแบบนี้มันก็จะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บตามมาได้มากมายนะครับ ข้อที่2นะครับ การลงส้นเท้า การลงส้นเท้ามีข้อดีก็คือข้อที่1นะครับ สามารถแก้ปัญหาการวิ่งลงปลายเท้าอย่างที่บอกไปนะครับ เพราะว่าการให้ส้นเท้าลงก่อนเนี่ยก็จะทำให้ไม่ต้องใช้ปลายเท้าข้อเท้ามารับแรงปะทะนะครับ ก็ตัดการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กออกไปเลย พอให้ส้นเท้าลงก่อนเนี่ย เราก็จะใช้กล้ามเนื้อต้นขาสะโพกก้นซึ่งเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับ เป็นกล้ามเนื้อที่มีขนาดใหญ่มาก รับแรงได้สูงนะครับ มารับแรงกระแทกแทนนะครับ กล้ามเนื้อมัดใหญ่มันก็เหมือนกับสปริงตัวใหญ่นะครับ เจอน้ำหนักมากๆ สปริงมันก็รับได้ไม่เสียหายนะครับ ข้อที่2นะครับ กล้ามเนื้อมัดใหญ่มารับแรงกระแทกได้ดีนะครับ มันก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อไม่อ่อนล้าเมื่อวิ่งนานๆนะครับทำให้วิ่งไกลวิ่งทนได้ดี ข้อที่3ก็คือป้องกันการบาดเจ็บจุกจิกนะครับ จากการใช้ฝ่าเท้าข้อเท้า อย่างเช่นพวก เล็บหลุดรองช้ำ เอ็นร้อยหวาย หน้าแข้งน่องอักเสบนะครับ ซึ่งอาการพวกนี้จะเจอบ่อยแล้วนักวิ่งจะคิดว่าเป็นเพราะว่าวิ่งผิดท่าบ้างวิ่งอะไรไม่ดีบ้างนะแต่ที่จริงแล้วเนี่ยลงเท้าผิดวิธีเท่านั้นเอง ข้อเสียนะครับ ก็คือการลงส้นเท้ามันดูเหมือนง่ายนะครับ เพราะว่าไม่ต้องใช้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อน่อง กล้ามเนื้อข้อเท้า เหมือนกับการลงปลายเท้านะครับ ก็เลยทำให้มีคำแนะนำว่านักวิ่งมือใหม่หรือว่าคนร่างกายไม่แข็งแรงเนี่ยวิ่งส้นเท้าดีที่สุด แต่พอมือใหม่ไปทำจริงๆ จะพบว่ามันก็จะเจ็บส้นเจ็บเข่านะครับ ก็เลยเข้าใจว่าการลงส้นมันทำให้เจ็บ แต่ความจริงก็คือว่าการลงส้นเท้าไม่เหมาะกับมือใหม่นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เอาส้นเท้ากระแทกพื้นไปตรงๆนะครับ แบบนี้ยังไงก็เจ็บนะครับ เพราะแรงมันจะขึ้นไปถึงหัวเข่า แต่ว่าต้องใช้ในลักษณะการกลิ้งเท้านะครับ คือพอลงส้นแล้วก็ต้องกลิ้งเท้าเพื่อถ่ายเทแรงกระแทกไปที่อุ้งเท้านะครับ แล้วก็พร้อมกับงอเข่าเพื่อซับแรงกระแทกแล้วก็เหวี่ยงสะโพกไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ มันก็ต้องใช้ทักษะแล้วก็ใช้กล้ามเนื้อเหมือนกันนั่นแหละครับ มันก็จะเป็นการเคลื่อนไหวที่ซับซ้อนกว่าแค่ใช้ปลายเท้าเด้งๆดีดๆไปนะครับ สรุปก็คือการลงส้นเท้าเนี่ยมีข้อเสียคือถ้าจังหวะไม่ดีก็จะเจ็บเข่าได้เหมือนกันครับ ส่วนข้อที่2นะครับก็คือนักวิ่งระดับสูงเนี่ยอาจจะไม่ชอบนะครับ เพราะว่าการลงส้นเท้าแล้วก็กลิ้งเท้าเนี่ยมันทำให้เท้ามันอยู่บนพื้นนานนะครับ จะทำให้เกิดแรงเสียดทานเปรียบเหมือนทุกครั้งเวลาเอาเท้าแตะพื้นแล้วกลิ้งเท้ามันก็เหมือนกับการไปแตะเบรกอะครับ มันก็เหมือนรถที่กำลังไหลๆพุ่งๆแล้วเราไปเหยียบเบรกนิดนึง รถมันก็จะเสียพลังงานนะครับ พวกนักวิ่งเก่งๆก็เลยไม่ค่อยอยากจะลงส้นเท้านะครับทำให้คนทั่วไปคิดว่าการลงส้นเท้ามันเป็นการวิ่งที่ไม่ดี ข้อ 3 การลงกลางเท้านะครับ การลงกลางเท้ามีข้อดีก็คือว่า ข้อที่1นะครับ จากที่บอกไปว่าไม่ว่าจะลงปลายเท้าหรือว่าลงส้นเท้า มันต่างก็มีข้อเสียนะครับ การลงกลางเท้าก็เลยได้รับความนิยมสูงนะครับ เพราะว่าเอาข้อดีของการลงปลายเท้ากับส้นเท้ามารวมกัน คือยังใช้ข้อเท้ามารับแรงกระแทกอยู่บ้าง แล้วก็ปล่อยให้ส้นเท้ารับแรงกระแทกไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ ก็เลยมีจุดที่รับแรงมากขึ้นนะครับ แรงมันก็เลยจะกระจายไปทั่วฝ่าเท้า ก็เลยรู้สึกว่าแรงกระแทกมันเบาลงวิ่งสบายขึ้นนะครับ ข้อที่2นะครับ ถ้ามีทักษะการวิ่งที่ดีก็สามารถทำความเร็วได้เหมือนกับวิ่งปลายเท้านะครับ โดยที่ความอ่อนล้ากล้ามของกล้ามเนื้อน้อยกว่าลงปลายเท้ามาก ส่วนข้อเสียก็คือว่าถ้าทักษะไม่ดีมันก็เจ็บเข่านะครับ เพราะว่าเท้ามันกระแทกพื้นจังหวะเดียว มันไม่มีการใช้ข้อเท้าผ่อนแรงมาก่อน หรือว่าไม่มีการกลิ้งเท้าเพื่อค่อยๆรับแรงกระแทกทีละนิดนะครับ การลงเต็มเท้าเลยทีเดียวเนี่ยมันทำให้แรงกระแทกมันขึ้นไปถึงหัวเข่าได้เร็วได้มากกว่าลงปลายเท้าและส้นเท้าครับ ข้อสุดท้ายนะครับ จะเลือกรองเท้าแบบไหนดี ข้อที่1นะครับ การลงปลายเท้ามันเหมาะสำหรับนักวิ่งสายแข็งนะครับ คนที่วิ่งเก่งแล้ว แล้วก็ตัวเล็กๆ มีน้ำหนักตัวน้อยนะครับ หรือว่าเอาไว้วิ่งบางครั้งบางคราวเฉพาะเวลาที่เราต้องการทำความเร็วแล้วก็วิ่งไม่ไกลนะครับ แต่ถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปนะครับ วิ่งเรื่อยๆก็ไม่ต้องไปสนใจเลยครับ เพราะวิ่งแล้วเจ็บแน่นอน ข้อที่2นะครับ การลงส้นเท้ามันเหมาะกับวิ่งเบาๆช้าๆนะครับ เพราะว่าเซฟร่างกายได้ดี แต่ถ้าจะวิ่งเร็วก็ต้องฝึกทักษะการกลิ้งเท้าแล้วก็เหวี่ยงสะโพกให้ดีๆครับ ข้อที่3ก็คือการลงกลางเท้าก็ถือว่าเป็นการลงเท้าที่ยืดหยุ่นนะครับ จะหนักไปทางส้นก็ได้ จะหนักไปทางปลายเท้าก็ได้ จะตรงกลางเป๊ะก็ได้ ก็สามารถฝึกฝนตามความถนัดของเราได้ครับ